อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะธัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังสายะสังทาสังกะ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวา โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวะมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกิน เนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนาน ชนานะเยมณีจินดาปิยังจัต ทานังสัพเพชนาพาหูชนา ปะยังมามาสักกตวาพุทธรัตนังโอทสังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาทันตุปัทถวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอทสังอุตต มังวรัง ปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอทสังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสะ ยุคานิอัฏฐาปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุต ตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวา โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสี เสธิกินจิทะ กาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจ ชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโธภวันตุเม สิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพ เพชนาพหุชนามะ พหุชนาปิยังมามาสักกตวาพุทธรัตนังโอทสังอุตตม สักกตวาพุทธรัตนังโอ โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอทสังอุตต มังวรัง ปาริหาหู ปาริลาหู ปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปาสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอทสังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปาสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีก กรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสสันติสีเนหังมาตาปิตาวะ อะระหังอโภตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะ นางสัพเพชนาพะ หูชนาปิยังมามาสักกตวา พุทธรัตนังโอทสังอุตตมะ อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสเพทุกขา วูปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมมรัตนังโอทสังอุตตมังวรัง ปาริหาหุ ปัสส มนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาบู ปัสเมนตุเตสักกัตตวาสังครัตนังโอทสังอุตตมังวรังอาหุเนยังปังหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานาสันตุ ปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต